สวัสดีค่ะ เราชื่อน้ำหนึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัด มาเรียนมหาลัยไฮโซที่ดังมาก เพราะว่ารวย ซะที่ไหนล่ะ เฮ้อ ได้ทุนการศึกษาตั้งหาก ต้องทำงานใช้ทุนอีก สู้ วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตมหาลัย จะเป็นยังไงนะ ตื่นเต้นจัง น้องเฟชชี่วันแรกจะโดนรับน้องอะไรบ้างก็ไม่รู้ กลัวจัง ดูข่าวเยอะซะด้วยสิ แต่เขาบอกว่าให้มาเลือกห้องที่ตึกนี้อะ
อ่ะ คนต่อไปมาเลือกหน้า roommate ได้เลย
ค่ะ
เชิญเลือกเลยจ้ะ
เลือกหน้าเองเลยเหรอเนี่ย เราจะรู้ได้ไงอะว่าใครนิสัยเป็นไง แล้วถ้าเจอ roommate มือตบล่ะเย้เย้เย้ หรือว่า roommate สกปรก สกปรกแต่ถ้าไปเจอห้องมีประวัติล่ะผีอำลุกคืน อย่างนี้ตุยแน่ๆเลย ไปใครทับตัวแล้ว หรือว่าพีคสุด roommate ไสยศาสตร์ ไม่นะ งั้นเอาคนนี้ละกันค่ะ
โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวน้องขึ้นไปห้องสองศูนย์หนึ่งนะ อยู่ชั้นสอง เดินออกไปลิฟต์จะอยู่ขวามือ อันนี้จากคีย์การ์ด
ขอบคุณค่ะ สองศูนย์หนึ่ง ห้าห้องนี้ ห้องก็โอเคนะเนี่ย นี่แหละห้องสี่ปีของฉัน
เฮ้ย เธอเป็นใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำหนึ่ง เป็น roommate คนใหม่ของพี่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
พี่ชื่อ thuchy
ค่ะ
แต่ปกติไม่เคยมี roommate นะทำไมเธอถึงมาเลือกห้องนี้
เพราะว่าหนูเห็นหน้าตาพี่ดูแบบว่าดูหน้าตาใจดีอะค่ะ หนูก็เลยเลือกพี่
อ่ะแล้วแต่ อยากอยู่ก็อยู่แต่บอกไว้ก่อนนะ นี่โต๊ะเครื่องแป้งฉัน ส่วนของเธอน่ะ ไปจัดเองโต๊ะนู้น ส่วนเตียงเนี่ยก็เตียงนอนฉัน เตียงนอนเธอฝั่งนู้น
ค่ะ พี่ thuchy
วันหลังเข้ามาก็ช่วยเคาะประตูกันก่อนนะ นะมารยาทนิดนึง เข้าใจนะ พี่ว่าพ่อแม่น้องน่าจะสอนบ้างแหละ ฝากให้ด้วย น้ำหนึ่งพี่อาบน้ำก่อนนะพอดีพี่มีเรียนเช้า
ค่ะ ทำไงดี เราก็มีเรียนเช้าเหมือนกัน ไม่กล้าบอกอ่ะ เฮ้อช่างมันยังไงก็ต้องสลับกันอาบอยู่แล้ว
อุ้ย ใช้แบรนด์อะไรอ่ะหนึ่ง
อ๋อ ใช้ บี ทู ดี ค่ะ
บี ทู ดี อี ทำไมไม่ใช้แบรนด์แบบว่า Gucci Chanel Dior Yves Saint Versace On the Floor
แบรนด์อะไรอ่ะ ไม่คุ้นหูเลยแฮะ
Prada Balenciaga Burberry ทำไมใช้แบรนด์นี้อ่ะ
คงเหมือนเหมือนกันละมั้ง เออพอดีว่า แม่ซื้อให้อ่ะค่ะ นี่ยังแต่งไม่ค่อยเป็นเลยพี่ ก็ แม่ซื้ออันไหนให้ก็ใช้อันนั้นเลยค่ะ
ก็อย่างเงี้ยแหละเพิ่งเข้าปีหนึ่งอะเนาะก็ จะน่าเหี่ยวๆไปหน่อยแป๊บหนึ่ง นะจ๊ะถ้ามีแนะนำก็ซื้อนะมันก็ไม่ได้แพงอะไรเท่าไหร่ขนหน้าแข้งพี่ก็ไม่ร่วงใช้ทุกวันเนี่ย เนี่ยเด่นก็ยังไม่ร่วงอุ้ยกระโปรงขาด
การบ้านเยอะมากเลย
ฮัลโหลมึง
ว่าไงมึง
มีเรื่องจะเล่าอ่ะไอ้เชี่ย
อะไรวะเมาส์มาดิ
น้อง roommate ใหม่กูเว้ยแม่งใช้เครื่องสำอางของ บี เอส ดี มันบอกว่าแม่ซื้อให้ แต่งหน้าไม่เป็นแอปเปิลวะ
มาเรียนที่นี่แต่ใช้ บี เอส ดี เนี่ยนะ
เออดิมึง แหม
จอกว่า
เออกูว่ามันไม่มีหรอก โหย
แบ่งเครื่องสำอางให้มันดิ
เออกูก็จะแบ่งอยู่แหละแบบว่า อันเดี๋ยวกูเอาที่กูทาเล็บตีนให้มันดีกว่า
โรงเรียนไฮโซนี่เนาะ เครื่องสำอางของเรามันคงถูกไปจริงๆอะ เขาคงไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราหรอก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวกูมีเรื่องมาอัปเดตกูจะเล่าให้มึงฟัง
ได้มึงรีบกิงกิงมาเลยนะกูรอ
ได้มึงเจอกันจ้ะ
จ้าบายโจ๊ก
จบ เรากลับแล้วเหรอ
ค่ะ
พี่มานะกินห้องนอกก่อน
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่คะ แถวบ้านเรา อืม ที่ห้างเขามีแบรนด์อื่นๆ นอกจาก บี เอส ดี ไหมคะ พวก Chanel Dior Yves Saint Hermès อะค่ะ
ไม่มีหรอกลูกทำไมหรอ
พอดีเพื่อนเพื่อนหนูเขาใช้กันนะคะแม่ แล้วหนูไม่มีหนูก็เลยอยาก ลองใช้บ้าง
อ๋องั้นเดี๋ยวไว้แม่ไปดูให้นะลูก
โอเคแม่ฝากดูด้วยนะคะ
ได้ได้ลูก
สวัสดีค่ะ มันน่าจะราคาพอๆกันละมั้ง ทำการบ้านต่อดีกว่า พี่เป็นเราหรือเปล่าคะ
นี่อะไรเนี่ยตอนกลางวันนี่เธอขึ้นมาพักบนห้องปะ
เปล่าค่ะ หนูเพิ่งเรียนเสร็จเอง
นี่ลิปสติกชาแนลของพี่รุ่นใหม่คอลเลกชันใหม่ล่าสุดมันแตกได้ไง
ป้าแม่บ้านหรือเปล่าคะ เขามาทำความสะอาดแล้วเขาน่าจะทำตก
เหรอ งั้นเก็บไปด้วยนะ เลอะเช็ดให้นะ
อืมบวกบวกบวก
ฮัลโหลแม่
ว่าไงลูก
ลิปสติกที่แม่ซื้อให้หนูอ่ะมันแตกนะชาแนลอ่ะ roommate หนูน่าจะแอบขึ้นมาใช้อ่ะตอนที่หนูไม่อยู่ห้องอ่ะน่าจะเผลอทำหล่นแตก พอหนูถามนะไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยอมรับความจริง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวแม่โอนเงินไปให้ช็อปเยอะๆเอาให้มันอิจฉา
อะไรกันเนี่ย พี่เขาคิดว่าเราทำหรอ เขาคงคิดว่าเราไม่มีชาแนลใช้ก็เลยอยากใช้ของเขาเนี่ยนะ โอ๊ย ช่างเหอะ ทำเป็นไม่ได้ยินดีกว่า เริ่มใหม่ฮึบฮึบ เราต้องทำให้เขายอมรับเราให้ได้ สู้ บวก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  ในที่สุดก็เก็บตังค์ซื้อชาแนลลิปแท่งใหม่ได้แล้ว ราคาต้องพันสองแน่ เก็บตังค์ตั้งนานกว่าจะซื้อได้ เอาไปให้พี่เขาดูดีกว่า เขาจะได้อยากเป็นเพื่อนเรา พี่โทชิคะ หนูซื้อลิปสติกมาใหม่ เหมือนของพี่เลย
ไหนยี่ห้ออะไร
ชาแนลค่ะ นี่สวยไหมพี่ ลองใช้ได้นะ
อืมเมียเดียวเหรอ
อืม
หนูนี่ อันเดียวเอาไม่อยู่ แต่ละวันแต่ละสภาพอากาศ แดดฝนลมฝุ่นต้องมีหลายสีจ้ะ บางทีต้องเอามาแมทช์กันด้วยนะ
โห มีทุกแบรนด์หลายหมื่นแน่ๆ พี่นี่สุดยอดไปเลยอ่ะ
ก็ เสียตังค์พี่เองล่ะ
หนูต้องมีแบบพี่ให้ได้เลย
สู้ๆนะจ๊ะ
เฮ้ย เขาคงไม่ยอมรับเราเป็นเพื่อนสินะ
นี่น้ำหนึ่งพี่จะให้ดูอะไร นี่พี่ใช้อยู่ Louis Vuitton คอลเลคชันใหม่
สวยมากเลยพี่ แบรนด์อะไรนะคะ
Louis Vuitton
หลุยส์วิตตอง แบรนด์อะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินเลย ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ว้า สี่ห้าหมื่นบาทเอง
สี่ห้าหมื่น พี ยู พันกว่าบาท สำหรับเราอ่ะก็แพงแล้วนะ นี่สามหมื่นจะเอาตังค์ที่ไหนเนี่ย
นี่จับนานหมู
แม่คะ หนูอยากได้กระเป๋าหลุยส์วิตตองบ้าง
เท่าไหร่อ่ะลูก
ก็หนูเห็นเขาบอกว่าสามสี่หมื่นค่ะแม่
โอ้ยแพงมากเด็กอยู่จะใช้อะไรแพงนักหนาลูก
แม่หนู หนูก็ไม่มีเพื่อนคบอะค่ะ ได้มาแล้วปาด้าคอลเลคชันใหม่ เอาไปให้พี่เขาดูดีกว่า เขาน่าจะอยากเป็นเพื่อนกับเรา พี่ดูชี้คะ กระเป๋าปาด้าคอลเลคชันใหม่ น่ารักไหมพี่
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
หนูซื้อมาห้าหมื่นห้าค่ะ หนูชอบสีชมพูก็เลยจัดอันนี้มา
นี่ พี่เพิ่งซื้อมา Chanel Boy หนังคาเวียร์สีดำรู้ไหมรุ่นเนี้ยต้องรอ waiting list นานมาก ไม่ใช่ว่ามีตังค์ซื้อได้นะ รุ่นนี้ประมาณแสนแปด
เขาจะคิดว่าเราอวดหรือเปล่านะ ความสัมพันธ์ของเรามันจะไม่ดีขึ้นเลยหรอ ต้องทำยังไงให้เขาชอบเราเนี่ย อาบน้ำดีกว่า เฮ้ยวันนี้ว่างจังซักกางเกงในด้วยดีกว่า กะละมังซักกางเกงในไปไหนอ่ะ เอ๊ะปกติกะละมังอยู่ตรงนี้นี่นะ หายไปได้ไงวะ เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยรอยอะไรเนี่ย อื้อหือกลิ่นแรงมาก พี่เอาของเราไปใช้เหรอ พี่ดูชี่ พี่ดูชี่คะ พี่เอากะละมังหนูไปใช้หรือเปล่าอ่ะ กะละมังซักก กางเกงในหนูอะ
พอดีพี่ไปลุยโคลนเหยียบขี้หมามาก็เลยยืมกระมังเราล้างหน่อยเนาะ
ทำไมพี่ไม่ใช้กะละมังตัวเองอะคะ
มันแพงเดี๋ยวมันเลอะ
แต่นี่มันกะละมังซักกางเกงในหนูนะ
มามาจะตบกันเลยไหมจะตบกันเลยไหมตบกันเลยไหม
พี่
อ่ะเดี๋ยววันนี้ซื้อให้ใหม่แค่นี้เอง ซักไม่ได้
มันจะถูกจะแพงมันก็ไม่ใช่ของพี่นะคะจะใช้ของใครก็ควรขออนุญาตก่อนไม่ใช่ทำแบบนี้
น่ารำคาญจริงเลย
ถ้าหนูเอากะละมังซักกางเกงในพี่มาเหยียบขี้บ้างอะพี่จะรู้สึกยังไง
กางเกงในพี่มันไม่มีกลิ่นขี้หมาเหมือนของน้องค่ะ เพราะฉะนั้นซักไม่ได้
ทำดีแค่ไหนซื้อของแพงแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีหรือว่าห้องนี้มันไม่ใช่ที่ของเรานะ อยู่แล้วเหนื่อยจัง เปลี่ยนห้องดีกว่า อาจารย์คะหนูขอเป็น roommate ค่ะ
คีย์การ์ด
ลืมไปที่ห้อง คนทุกคนมีคุณค่าขอให้อยู่ถูกที่ถูกเวลาหากเกิดเป็นปลาอย่าเสียเวลาไปปีนต้นไม้
ก่อนเธอจะไปอ่ะ อย่าลืมจ่ายค่าไฟเลยนะจะมาทำเป็นเนียนหรือเปล่าไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟหรือเปล่ามาทำเป็นพูดว่าจะออกย้ายออกเลย
ถึงหนูจะไม่มีตังค์เยอะเหมือนพี่อะ แต่หนูมีผัวแต่หนูมีผัว
โอ้ยหาผัวไม่ได้ ไม่มีผัวได้ ไปหาเมียแทน มาลูก โอ้ยเหี้ยเต็มหัวกูเลยไอ้เวร ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย อย่างเงี้ย ดวงแค่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูเนี่ย